ป่าน้ำเกียนครับจะไปดูฝายฮะ
ครับผม อันนี้กำลังเดินทางไปเข้าสู่ที่เราได้สร้างฝายไว้ตอนนี้ฝายเราทั้งหมดเราทำแล้ว17ฝาย
นี่เราเอารถโฟร์วิวเข้ามา น้ำเกียน เข้าไปดู แหล่งที่จะ มาทำฝาย ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นพวกร่องน้ำ ที่น้ำมัน ตกฝนตกลงมาแล้วก็น้ำก็จะไหลออกลงสู่แม่น้ำตามห้วย ไม่มีการกักเก็บน้ำไว้ตอนนี้เราจะมาทำ นะ ทำฝายเพื่อดักน้ำเอาไว้ตอนอยู่บนเขา
ตอนนี้เนี่ยนะครับพวกเราคนปลายน้ำรักษ์ป่าต้นน้ำเนี่ยก็กำลังเดินทางลงไปที่เราจะทำพิธีสร้างฝายกันในวันนี้
ที่น้ำเกียนนี่ทำมากี่ฝายแล้วนะ
17ครับ
17ฝาย
ใช่ไหม
ได้แล้ว
โอ้เจอแล้วเฮ้
เนี่ยครับก็คือฝาย ลำดับที่
8ครับ
8ครับหลังจากที่เรามีการพูดคุยเมื่อตอนเดือนกุมภาพันธ์ปั๊บนะครับก็มีการ ดูแลเรื่องค่าทำฝายครับหลังจากนั้นมาเขาก็ทำเลยนะคิดดูนะครับทางเดินเนี่ยลำบากขนาดไหน กว่าจะเข้ามากว่าต้องแบกปูนเข้าไปนะเพื่อมาทำปูนอย่างเงี้ยครับลักษณะฝายเป็นยังไงนะ
ครับ ฝายเป็นแกนดินซีเมนต์ครับใช้ดินผสมกับปูนก่อขึ้นมาแล้วก็ทำ slope แบบนี้ครับ
ครับตอนนี้น้ำเนี่ยมันก็จะไหลลงมาเนี่ยครับทางนี้ฝายเราก็จะกั้นไว้อยู่เนี่ยครับเห็นไหมก็กักเก็บน้ำได้แล้วก็ให้ระบุหมายเลขวันที่ฝายเลยจะได้รู้ว่าทำวันไหนซึ่งแต่ปีต่อไปเนี่ยเราจะให้มีการมาดูว่าฝายนี้ยังคงอยู่ไหมซึ่งก็จะมีค่าดูแลในการทำฝายดูแลฝายในปีอีก2
ครับผม ครับผม
ปีต่อมานะครับเพื่อให้เป็นการดูแลการฝายอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับโครงการฝายร้อยฝายร้อยใจของเรานะครับก็มีพื้นที่
ครับผม
นี่จะขึ้นไปดูฝายที่
ที่ 7
7
7ครับเราคงดูแค่7กับ8เนี่ยนะครับ นี่ฝายที่7นะครับวันที่ทำก็คือ23 กุมภาพันธ์ นะครับเขาก็จะทำเรียงกันเมื่อกี้เราไปดูฝายที่8นี่ดูฝายที่7มาพบกับท่านกำนันผ่องนะครับซึ่งเป็นตัวโผใหญ่เลยครับสำหรับคนปลายน้ำรักษ์ป่าต้นน้ำในกลุ่มของอำเภอภูเพียงน้ำเขียนนี้ตอนนี้ครับเราจะเห็นว่าเราจะมีฝายซึ่งเปรียบเสมือนเขื่อนเล็กๆนะครับอยู่ตามห้วยต่างๆของภูเขาน้ำเกียนนี้นะครับเป็นมาเป็นยังไงมาพบกับกำนันผ่องของเราครับ
ครับ การสร้างฝายแกนดินซีเมนต์นะครับ ก็จะมีการเน้น ด้านล่างนะครับ เน้นด้านล่างให้ลึกนะครับ แล้วก็สองฝั่งนะครับ ให้ลึกนะครับ หลังจากนั้นก็เอา ซีเมนต์นะครับ มาผสมกับดินในอัตรา10 ต่อ 1นะครับ10 ต่อ 1ผสมแล้วก็อัดขึ้นมานะครับ แล้วก็โผล่มา ด้านผิวดินไม่มากนะครับ ประมาณสัก40หรือว่า50เซนนะครับ อันนี้ก็เป็นฝายลูกที่7ตามที่ได้รับงบประมาณมา ถ้าหากเราไม่มีการสร้างฝายนะครับ มันจะไม่มีน้ำน้ำจะ เห็นแค่ด้านล่างนะครับ แต่ถ้าหากเราทำฝายแล้ว มันจะกักเก็บน้ำไว้เพื่อให้ป่าทั้งสองข้างชุ่มชื้นนะครับ นี้ก็ขอขอบคุณทางชมรม คน
ไปน้ำ
ปลายน้ำรักป่าต้นน้ำนะครับ ที่สนับสนุนงบประมาณมานะครับ
จากชมรมคนไปน้ำรักป่าต้นน้ำครับวันนี้เรามากันที่น้ำเกี๋ยนอำเภอภูเพียงครับมาดูแลฝายซึ่งได้มีการให้มีการจัดทำฝายเรียกว่าฝายซีเมนต์นะครับเป็นฝายเล็กเป็นฝายซอยตามภูเขาต่างๆนะครับเพื่อเก็บกับน้ำได้เพื่อเก็บน้ำไว้เพื่อแผ่นดินตอนนี้จะเป็นยังไงเนี่ยครับเรามาพูดคุยกับประธานชมรมคนไปน้ำรักป่าต้นน้ำครับพลโทดร.ปิยพงษ์พันโกศลพี่ปุ๋มของเราครับเย
เย่เย่
้
เราสร้างตัวนี้ ฝายที่
ฝายที่7
7
นั่นจริง
จาก17 ฝาย
แต่ตอนนี้ 17ฝายแล้วเสร็จไปแล้วนะครับคล้ายๆลักษณะนี้เราจะทำให้ได้100ฝาย
ครับ
ภายในปี2ปีนี้เราจะทำให้สำเร็จนะครับซึ่งก็วันนี้ก็จะทำไปเรื่อยๆและอาจจะมีเป็นป่าต้นน้ำ ให้เก็บน้ำแล้วสามารถที่จะทำเป็น ประปาหมู่บ้านหรือพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือเป็นน้ำตกเป็นอะไรต่างๆก็ตามนะครับแล้วแต่ทางชุมชนจะทำ นะครับอันนี้ก็พัฒนาต่อไปอีกขั้นหนึ่ง ครับขั้นของเราคือช่วยกันสร้างฝาย นะตอนนี้จะทำให้ได้100ฝายภายในไม่เกิน4ปี
ครับผม
ครับผม
ครับผมและนี่ก็คือส่วนหนึ่งครับของโครงการคนไปน้ำรักป่าต้นน้ำซึ่งปีนี้เป็นปีที่8แล้วเรามีการปลูกป่าไปถึง500ไร่ตอนนี้เราก็มาเน้นถึงเรื่องของการทำให้มีน้ำชุ่มฉ่ำนะครับเพื่อให้ป่านั้นยั่งยืนเพราะเราเป็นคนไปน้ำรักป่าต้นน้ำเพราะเราจะต้องปลูกป่าแบบปลูกป่า
ปลูกป่า
และใน
ในใจคน
ใจค น